ดูนกสิครับมันเคยเข้ามหาวิทยาลัยไหม มันบินไปแป๊บเดียวนี่อาหารเต็มท้องเลยอ่า คนอย่างเราเนี่ยรู้ทุกอย่างอ่านออกเขียนได้ขับรถเป็นมีจอบมีเสียมมีเครื่องมือมีอะไรเยอะแยะกลัวอดตายเนี่ยโอ้มันน่าสลดใจนะครับ หมาข้างถนนเลี้ยงลูกได้ทีละสี่ตัวครับ ไม่มีที่นาสักแปลง ไม่มีเงินสักบาท แล้วเรานี่จบปริญญา กลัวจะมีลูกกลัวเลี้ยงลูกไม่ไหวอายหมานะครับ ฉะนั้น อย่าให้ความกลัวเป็นอุปสรรค กลัวอะไรทำอันนั้นแหละครับ ชีวิตเราสั้นมากเราอยู่บนโลกใบนี้ไม่นานนะครับ ฉะนั้นถ้าเราจะงอตัวงอหัวอยู่กับความกลัวตลอดเวลาเนี่ย